จะฝากถึงคนที่เลี้ยงหมาแล้วคนที่ทิ้งหมาไหม
เออ ถ้าไม่ให้ความใส่ใจไม่ไม่ตั้งใจดูแลจริงๆอ่ะไม่ต้องเอาเขามา มันจะอยู่ยังไงก็ให้มันไปอยู่ตามประสามันหลับหูหลับตาเดินผ่านเอา ถ้าคิดว่าตัวเองไม่มั่นใจว่าจะให้เวลาหรือดูแลมันได้อ่ะ ไม่ต้องเอามาเลย อย่างเช่น อย่างเช่นแม่นี่แหละคนหนึ่งพอเอามาแล้วก็ต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างลำบากยังไงก็ต้องทนเนี่ย แม่เนี่ยนะฝ่าฟันอุปสรรคในบ้าน เพราะว่าไม่ให้เลี้ยงมัน เจ้านายก็ไม่ให้เลี้ยง ให้ลูกชายพาไปนอนห้องเขา ห้องก็เล็ก ๆ มันก็อยู่ไม่ได้ ตอนนี้นะ ถ้าคิดว่าเลี้ยงแล้วไม่ให้ความดูแลไม่ให้ความสำคัญมันก็ไม่ต้องเอามาให้คนที่ดีๆ เอามันไปดูแล นี่แค่แม่มีสามตัวแม่ก็จะแย่แล้วฝ่าฟันอุปสรรคในบ้านมามากมาย ทุ่มเทแรงกายแรงใจเสียสละกับมันทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าไม่ถ้าไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ก็ไม่ต้องทำมันก็เหมือนเลี้ยงลูกเล็กๆคนหนึ่งนั่นแหละไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ แม้แต่ไปทำบุญยังจะลำบากเลย เพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปคิดว่า เอามาเลี้ยงประดับบารมีหรือว่าเอามาดูแลบ้าน ถ้าคิดว่าจะเอามาดูแลบ้านคนรวยอ่ะอย่าทำเลยเห็นแก่ชีวิต อ่า น้อยๆชีวิตหนึ่ง ขอให้คิดซะว่ามันเป็นชีวิต ถ้ามันเรียกเกิดได้ มันคงไม่อยากเกิดมาเป็นหมาหรอก เหมือนเราไม่อยากจะเกิดมาเป็นคนจนนี่แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะเอามาเลี้ยงแล้วดูแลบ้าน เอามาเลี้ยงเพราะว่าเหมือนเป็นสมาชิกในบ้านคนหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าใครคิดว่าป้าพูดผิดก็ อย่า อย่าคิดอะไรให้มันแบบคือยังไงอะรักชีวิตชีวิตหนึ่งอะก็เหมือนรักชีวิตลูกเรานั่นแหละ เนี่ย ป้าผ่าฝ่าฟันทุกอย่างเลยเพื่อไอ้สามสี่ตัวนี้
โอเค โอเค พอละ <laughs> เดี๋ยวยาวเดี๋ยวคลิปมันยาว
ยาว
แม่
แค้นมาก
แม่ผมเนี่ย อย่าให้คุยเลยเรื่องหมา ยิ่งกว่าพวกบ้าการเมืองอีก คุยนี่ยาว คุยได้ข้ามวันข้ามคืนยังยังไม่จบเลย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไปให้อาหารหมาต่อแล้วกัน เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวตามไป Let's go ตอนนี้ก็เข้ามาในซอยแจ้งวัฒนะ ซอยหนึ่งแล้ว อาจจะตกใจนิด หมาหายไปไหนหมด ยังสงสัยอยู่ กำลังปั่นหาอยู่ว่าหมาไปไหน เดี๋ยวเราต้องไปถามรปภว่าหมาหายไปไหนหมด หรืออาจจะโดนจับไป คิด มันก็น่าคิดอยู่นะ รปภก็ไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหน